ยาริสคันนี้เข้าใหม่สภาพแรกเข้าเลยพี่ๆค่ะ บอกเลยคันนี้อย่างว้าวนะคะยาริส หนึ่งจุดสอง Sport Premium คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาเบาแล้วไม่ใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองพี่ๆค่ะ สามารถจัดยอดได้เต็มเครดิตดีประวัติดีพี่ไม่ต้องดาวหารถยาริสอยู่ แล้วเป็นหลังคาดำมาให้ด้วยคันนี้บอกเลยนะ หายากมากๆ เข้ามาแป๊บๆก็ไปแน่นอน เรารีวิวแบบจริงใจกันแน่นอนพี่ๆคะคันนี้สภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ วันนี้มาค่ำตามเคยตามสไตล์ช่องเราพี่ๆคะถ้ากำลังมองหารถอีโคคาร์แล้วสภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูช่องนี้ให้จบแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวทักอิวมาเลยนะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิป หรือ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้ หรือสามารถนะคะ ติดต่อเบอร์ส่วนตัวเบอร์นี้เลยเบอร์เดียวกันทุกอย่าง add เข้ามาได้ก๊อปปี้แล้ว add ไลน์เจออิวแน่นอน เจอกันในคลิปเต็มให้จบจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามฝากอีกช่องหนึ่งช่องอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะพี่ๆแต่วันนี้นะคะ โอ้โห พี่เห็นอะไรไหม หลังคาดำด้วยคันนี้ยาริส หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปีใหม่มาก ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร บอกเลย warranty ศูนย์ยังเหลือๆนะคันนี้นะคะ แล้วก็นะคะเป็นรถสภาพแรกเข้านี่หนูเอามารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ได้ดูกันเลย วันนี้นะ อยากให้เห็นมากนะคะว่าเรารับรถสวยเข้ามาทั้งนั้น เกรด เอ ทั้งนั้นพี่ๆคะนี่ให้เห็นเลยคันนี้เป็นยาริสเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช้งานแท้ๆเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ราคาเบาๆ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนเริ่มต้นที่เรทฟรีดาวน์ประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะ พี่ขาบวกลบนะคะนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ พี่ๆได้ไปนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย สีขาวมุกอีกต่างหากหลังคาดำมาด้วยแล้วกุญแจแบบ smart keyless ค่ะพี่ๆนะคะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถนำไปเช็คประวัติได้นะคะพี่ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอิ๋วบอกเลย ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์แล้วสภาพเยี่ยมๆซื้อไปแบบว่าอุ่นใจนะพี่ๆนะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ ซื้อไปแล้วไม่ต้องห่วงใดๆทั้งสิ้นจัดมาเลยคันนี้นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน เอ้ยไม่ใช่สิ เพิ่งเข้ามาเมื่อกลางวันนี้เองคันนี้นะคะ แล้วนะคะ พอดีติดงานรีวิวตอนกลางวันให้เห็นไม่ได้ก็เลยรีบมาอัปเดตตอนกลางคืน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สไตล์ช่องเราอยู่แล้วพี่ๆค่ะ คันนี้บอกเลยอย่างสวยนะโหสภาพแบบกริบมากพี่ๆดูเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะ ใครชอบแล้วนะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดอยู่ได้เลย ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ พี่เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย หรือจะสายด่วนมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่ขา ถ้าไม่นอนหลับรับได้ตลอดนะพี่ๆหรือถ้าอิ๋วยังไม่สะดวกตอบกลับข้อความในทันทีรบกวนพี่สายด่วนเข้ามาหาอิ๋วเบอร์เดียวกันนี่แหละค่ะพี่ๆจ๋าอ่ะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานสไตล์ช่องเราพี่ขาดู ไฟหน้ากริบไหมอะพี่ๆเห็นไหมไฟหน้ากริบมากนะ multi-reflector คันนี้เบ้าแท้เบ้าเดิมจากโรงงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะสองด้านนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวไอน้ำไม่มีเข้าเด็ดขาดบอกเลยคันนี้เจ้าของเดิมน่าจะอ่า น่าจะเปลี่ยนคันแหละอีว่านะนะคะอาจจะ up size ที่ใหญ่ขึ้นอันนี้เราก็ไม่ทราบเหตุผลแต่มาอยู่ที่เราแล้วนะคะราคานะคะลงไปหลายแสนมากนะคะจากป้ายแดงแถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวบัตรประชาชนใบเดียวพี่จัดมาเลยพี่จะไปหมัวนั่งขับมอไซค์ขี่มอไซค์อยู่ทำไมหน้าฝนก็ฝนตกทรมานแดดก็แดดร้อนร้อนคนในครอบครัวสบายแลกกับ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแค่ไม่กี่ปีแล้วยังได้รถเป็นทรัพย์สินของตัวเองพี่ขาสบายใจครอบครัวก็มีความสุขไปด้วยไม่ต้องคิดเยอะนะคันนี้ต่อมาด้วยนะคะเห็นไหมคะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาพร้อมๆครบๆจากโรงงานกระจังหน้านะคะสีดำแผงสีดำนะแผงรังผึ้งสีดำแบบมันนะแบบมันเลยนะคะสวยมากเหลี่ยมสีคมอ่าโดยปกติถ้ารถมันมีรอยลักยิ้มอย่างเงี้ยเรามองผ่านไฟอย่างนี้พี่มันต้องเห็นแล้วปะเห็นมุมไหมคะ อย่างสวยคันนี้ไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยหนู checklist ออกมานะคันนี้บอกเลยอย่างสวยว้าวจริงเครื่องเดิมเครื่องแท้เกียร์ไม่เปลี่ยนนะคะเครื่องไม่มีตัดแต่งตัดต่อหนูให้ดูใกล้ๆพี่ดูนี่สีขาวมุกนะจ๊ะไม่ใช่สีขาวไว้นะคะนะคะแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานแม็ก two-tone แท้จากโตโยต้านะพี่ๆขาดิสเบรกยังเหลือครบๆนะคะ อ่าโช้คแท้โช้คเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าดูใกล้ๆเลยไม่มีรอยเยิ้มต้องขอประทานอภัยนะยางยังไม่ได้ล้างนะคะเป็นสภาพเข้าใหม่นี่มีใครจะกล้าให้ดูเท่าหนูบ้าง อ่าแต่อย่าว่ากันนะยังไม่ได้ล้างขอประทานอภัยเลยนะคะยางยังใช้งานได้อีกยาวๆพี่ขามองข้างใต้เอาให้ดูแบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบแน่นอนพี่ๆขานะคะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะคะรอยต่อประตูก็สนิทเห็นไหมคะไม่ได้มีอ้าใดๆทั้งสิ้นหันมาอีกด้านหนึ่งนะคะรอยต่อระหว่างกันชนหน้าแนบสนิทนะคะออกโรงงานยังไงมาอย่างนั้นตัวฟิล์มเห็นไหม ตัวฟิล์มยังติดอยู่เลยนะคะโลโก้นะคะแบรนด์ของฟิล์มยังไม่หายไปไหนเลยพี่นั่นคือสภาพที่ใหม่มากๆน้องๆป้ายแดงคันนี้ใครได้ไปอย่างคุ้มนะคะแล้วก็กระจกมองข้างสีดำนะคะพร้อมไฟเลี้ยวข้างกระจกมองข้างตัดกับสีขาวมุกตัวรถโอ้โหตัดกันออกมาได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็พี่ดูนะคะฟิล์มนะคะมีพร้อมให้ครบๆตลอดทั้งคันโห black top คันนี้หลังคาดำอย่างว้าวเลยพี่ยาริสห้าประตูใครชอบรถสไตล์นี้นะคันนี้นะ ให้ไวเลยนะรีบจับรีบจองกันได้ออกได้ทุกอาชีพค่ะพี่ทั่วทั่วประเทศเลยมีบริการรถสไลด์ดูแลให้นะคะพี่ค่ะเจ้าหน้าที่ดูแลให้ตลอดนะคะไปถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนได้เลยคันนี้บอกเลยคุ้มๆครบๆเลยนะคะเข้ามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าอ่า พี่ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานค่ะ ดูโครงสร้างประตูแท้ประตูเดิมหรือเปล่ารอยเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ เรียงเม็ดอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะคะ โลโก้แท้โตโยต้าบานประตูทุกบานนะคะ ใหม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แผงประตูข้าง วัสดุอย่างดีจากโตโยต้าพี่ขาควบคุมกระจกนะคะ โดยระบบไฟฟ้ากันหมดแล้วนะคะ มี soft touch สีดำหนัง soft touch นะคะเดินด้ายสีน้ำเงินตัดกันได้อย่างลงตัวพี่ขาคันนี้บอกเลยนะอย่างว้าวนะคะ กุญแจเป็นแบบ push start แล้วปุ่มสตาร์ทนะพี่ๆอ่ะเปิดไฟขึ้นมานี่ไฟใช้งานได้นะ พวงมาลัย multifunction นะคะ สวยๆ ครบๆ แบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้นะคะอ่าได้กล้องถอยมาให้แล้วนะคะอ่ามีระบบ Engine Start แล้วก็หน้าจอแบบ touch screen มาให้หนัง โอ้โห พี่ยังมีกลิ่นใหม่ๆอยู่เลยนี่ ตึงป่ะ หนังตึงหนังแน่นแท้ๆเลยพี่คะโอ้โห ไม่มีช้ำเลยหนูบอกเลยนะคะ สภาพแบบว่าเหมือนพี่ได้รถใหม่อ่ะ แต่ในราคารถที่ใช้งานแล้วแถมยังไม่ต้องหาเงินมาดาวพี่คะนะคะ สติกเกอร์นะคะ การรับประกันมอกงมอกอะไรยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ หัวน็อตไม่ได้มีขยับใดๆทั้งสิ้นพี่หามาสภาพไหน อยู่สภาพนั้นนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะนะคะ ถ้าใครชอบพี่ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานรีบจับรีบจองกันให้ไวบอกเลยเครื่องแท้เครื่องเดิมแน่นอนตรงรุ่นแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่คะสามารถนำเลขนะคะ ไปเช็คได้เลยเล่มเราสามารถโอนได้นะคะ เล่มอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยพี่ๆค่ะสามารถนำตัวเลขเครื่องเลขถังนะคะ ไปเช็คประวัติได้เข้าศูนย์ตลอดพี่ค่ะนะคะ รถสวยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดูด้านในนี่ ขอประทานอภัยนะ ยังไม่ได้ล้างนะ บางทีเดี๋ยวเปิดแฟลชอ่าสวยป่ะ เห็นชัดๆแบบนี้ก็เลยค่ะ พี่ๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานนะโอ้โห หนังยังตึงๆอยู่เลยพี่นะคะ นี่เห็นไหมด้านหน้า ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะลายตาไหม <laughs> ขอประทานอภัยแต่อยู่ว่าคันนี้สวยอยู่เชียร์นะพี่อยู่เชียร์ถ้าใครกำลังมองหาอยู่ไม่ต้องคิดเยอะนะนะคะสปอยเลอร์ติดมาให้เรียบร้อยพี่นะคะโอ้โหคันนี้มันจะมีอะไรที่ครบไปขนาดนี้แล้วพี่คะโตโยต้านะคะโลโก้แท้ๆยังอยู่ครบๆไม่มีอะไรที่จะบุบสลายไม่มีอะไรที่จะไม่เหมือนเดิมเลยคันนี้นะบอกเลยนะคะ ถ้าพี่ชอบแล้วนะพี่ค่ะสนใจนะติดต่อสอบถามรายละเอียดอยู่ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นใน rate ฟรีดาวน์นะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเรื่องเอกสารก็ออกง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ พี่ๆคะไม่ต้องห่วงนะ มีปัญหาด้านใดสอบถามกันเข้ามาได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหาทางออกให้พี่คะนะคะ ขอแค่จริงใจกันนะคะ พี่จริงใจกับอิ๋วอิ๋วจัดให้นะ ช่วยเหลือเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิ๋วอยากขายรถพี่อยากได้รถโอเค demand supply นะคะ เหมาะสมกันพี่แบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานนะคะ แล้วถ้าสนใจแล้วนะ ติดต่อเข้ามานะรออยู่นะคะ พี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย add ไลน์เข้ามาทักถามกันก่อนก็ได้นะพี่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะ ให้ข้อมูลไม่ครบด้านใดขอประทานอภัยนะคะ พี่ๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า เดี๋ยวอัปเดตรถสวยๆเกรด A แถมยังฟรีดาวน์ได้ทุกคันจัดได้เต็มทุกยอดแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ ให้อิ๋วด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะแล้วแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนะคะ การแจ้งเตือนรถสวยเกรด A สภาพดี แถมยังฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ยอดจัดล้นๆแบบนี้ได้อีกตลอดไปนะพี่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ